ตอนนี้ก็
สวยแท้
ตอนนี้พานิตามา
อ้าวสบายดีเมื่อนี้พบกับสองไอ้น้องพักกินข้าวเช่นเคยเนาะ
โมเมนแล้ว
อ้ายเจ้าคือสิบ่ได้มาแล้วแหละ
เราไปใส่
ติดติดเนบเนบติดเนบ
ติดอีก
อย่านั่งหน่อย
ติดเนบ ตอนนี้ผมก็เจอน้องอ่าสูนภาท่านผู้ชม
ตาสิมาทายสุดล่าวะนี่
มาตาบไดิตั้งใจว่าสิมาถ่ายหูปเลย
ทำไมเนี่ยเนี่ย
นางยงจิกกุกอยู่
ผู้ดีเห็นเขาถ่ายเออเห็นสักเปลี่ยนผู้ดี
ยักษ์น้อย
สวัสดีครับผมแบก ผมแบกสวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือคือวันนี้ผมแบบ ขี้เกียจไง คือแต่ละเถื่อนี้มีแต่ผมแบบถ่ายคลิปแล้วก็หาเงินแล้วก็นิต้ากับแฟนผมเป็นคนใช้เงินตลอดวันนี้ผมก็จะแบบ ให้เขาถ่ายคลิปแทนผมนะจากวันหนึ่งอืมมาเบิ่งนะเป็นครั้งแรกของเขาดำเนินรายการแล้วผมจะเป็นคนถ่ายให้เขาแล้วก็ให้เขาแบบ บอกทุกอย่างดำเนินรายการเองอืมถ้าบอกบ่ได้ผมจะเตะปากเลยนะเดนิต้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแม่
สบายดีเนาะ <laughs> มื้อนี้เฮามา
มื่อนี้เฮามา
แฟนซีพานิตามาหลิน
ห้าตาม ห้าห้าบวกห้ามาลินเนาะ
มาหลินมาอันนั้นเพิ่นอยากถ่ายรูป
แต่ว่าคอยอยาก
<laughs> ตาเฮาสิถ่ายรูปก่อนหรือเฮาสิกินข้าวก่อนตอนนี้
อันนั้นถ่ายรูปกันแล้วก็ไปกินข้าวเลย
ไปกินข้าวก่อนเนาะจักหน่อยจักหน่อยหิวข้าว
แม่
อ๋อก็บอกว่า
เอ้าก็เว้าดิ
เตะปากไงทำไมว่าผมเตะปาก
เด้ฝาไฟเว้าใหม่ เฮาสิไปไสก่อน สัตว์บ่ปุปอกเออ
บินไหม
อย่าจ่าย
บ่มีเงิน
ตัดเป่าก่อน เป่าก่อน
เปล่า
ไม่เจออะไรมันแรง
ลูกลูกแต่ยากเว้ย
เหลือคนนี้
ฮะ
เหลือคนนี้
มันจะลูกแตกยากนะ เอา เอาไปเสียบหัวไอ้ตา เอา
สีม่วงอีเด้
บ่ตัวน่ะ บ่ดีละ
หัวที่
เอาสัตว์ไปก่อนลูกให้มันแตกก่อนก็ได้จังว่า
อุ้ย ข้อยสัตว์บ่เคยถือนะโลก ตาเฮาสัตว์คนละบาทนะตาสัตว์ก่อนไหม
บ่ว่าตา
ตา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 ถือเขาเด้
เอาตัวนี้
แกตัวจะให้นี่แหละ
เอา
นี่ทายจ่ายจ่ายสิทายเออสัตว์
เบิ้งแม่คอยชี้อยู่เถอะ
โอ้ไปยืนยังอยู่เทิง
เออสัตว์
เขาสิให้สัตว์โลด
สัตว์ยืนอยู่ลุม
สัตว์ดิล่ะ ไว้ได
ไว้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 
เออจับสัตว์โลด
โอ้
นั่นเห็นบ่แล้วแล้ว อืมเอาไหมตาเอาไหม
โอ้ย
<laughs> เจ้าของหันเนี่ยไปเสียบตาอะไรใช่เนาะไอ้ ไม่แม่นอะซะเลยนะ จ้ามาคอยนี้ก็สัตว์ให้เบิ่ง
ขอจิจับ
บ่บ่เจ้าสัตว์ก็ข่อย
สามเลยเดี๋ยวนี้อ่ะข่อยก็จะบ่
เมื่อกี้นั่นบุเก่งแสดงวะ
มันเป็นมากอันนั้น
มันยัง
มันเป็นแรม
ใช่ปะ เออ เมื่อกี้นี้อ่าไม่ได้เรื่องนะท่านผู้ชม ซัดก็ไม่แตก
จ้ะ
บ่แตกจังสิเนี่ย
โอ้ย
ต้องเลือกลูกกันดิแหละ บ่แตกจังสิเนี่ย
โอ้ย
บ่แตกจังสิ
ดีดีดีตาที่มันไม่พาถ่ายหู
ผมต้องหาลูกก่อนนะท่านผู้ชม
หน่อย แม่แรมของหน่อย
อืม
โอ้ทำไมมีอยู่วะ เอาอันนี้คือมียาง
ยา
เอาตัวนี้เลยก็ได้เอา หาลูกก่อน
แม่ตอนนี้มันแรมไหน
บ่ได้บ่ได้
เบิ่งเด้อ เจ้าบ่ได้เรื่อง
โอ้เขาถือบาทหนึ่ง อ่า อ่า
เอาเบิ่งตาไหม สัตว์เจ้า ออกเด้อตาแม่ข้า
<laughs> เออ
อย่าไปเสียบตาเจ้าฮะ
เออออกเลยไหมค่ะ
โอ้ บ่ใกล้
<laughs> พอนะ
จ่าย
มานานแล้ว บังแม่
บ่พอนะพอนะ
เอาอีกวันหนึ่งเอาบ่บ่ จักบาทแล้วห้าสัตว์วะ
นี่อ่ะ อ่ะ
พอแล้วตาพอแล้ว
ไปซื้อน้ำมัน
ไปจะไหน
โอ้ย
ไปจะไหนเลย
แม่
ไปจะไหนกันนี่
บ่ถือเพราะว่ากำลังเสือ
บ่ไปหลินบ่ทางใน
โอ้ยโอ้ยกินกินหยังตอนนี้
เดต้า ตอนนี้ก็อ่าบรรยากาศภายในงานนะท่านผู้ชม นิต้าเข้าไปในปะ เข้าไปในบ่
เขาไปไหนก่อน
อ่ะคือบ่ว่าบ่ว่าอันยังไง
เอ้าก็ว่าเขาไปไหนก่อนเจ้าออกมาถ่ายหูปเขาไปเขาไปอันนั้นเขาไปลินแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ออกมาถ่ายหูปนะ เนาะ เขียด อันนี้ตาเข้ามาเปลี่ยนเครื่องอีนี่ตา
เปลี่ยนบ่ตา
เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนบ่
ตอนนี้ตอนนี้เขาพาตามาเปลี่ยนชุดสิไปถ่ายหูป แม่น ใส่แบบนี้นี่ สุด
เอาวะ อันไหนอีกนะ อัสลูด โอ้บ่มีเวลาไปเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเข้าลงให้ดู
เอาเว้าตอนนี้ก็
สวยแท้ ตอนนี้พานิตามา
อ้าวสบายดีมั้ยนี่ผมกับสองอันน้องพักกินข้าวเช่นเคยเนาะ
โมเมนแล้ว
อ้ายเจ้าคือสิบ่ได้มาแล้วแหละ
เราไปใส่
ติดติดเนียบเนียบติดเนียบ
ติดอีก
อย่านั่งหน่อย
ติดเนียบตอนนี้ผมก็เจอน้องอ่าโสนภานะท่านผู้ชม
ตาสิมาทายสุดล่าวะนี่มาตา บไดิตั้งใจว่าสิมาถ่ายหูปเลย ทำไมอย่างนี้ผู้ดีเห็นเขาถ่ายเออเห็นเขาเปลี่ยนผู้ดี
นายงจิกุกอยู่
ยักษ์น้อย ใส่บัวเกือบใส่เนาะใส่บ่
ใส่
ใส่บ่
เอาเอาไว้ให้น้องเลยเวลาถ่ายหูปใส่เกิบจังงาม
บ้านนี้ก็ได้อุ้ย
ไปถ่ายใช้แล้วเนี่ยยูดุม
ไปเอาโทรศัพท์มาเนี่ยมาเนี่ย ยืดใส่เขาถ่าย
เพิ่นถ่ายเด่นนี่หนึ่งสองนี่ตำหูกันทั้งหน้าเป็นเป่าแค่เป็นตีละนาด
โอ้ โอ้
ไปใช้ถ่ายหาก็ได้
นี่เดี๋ยว
เด้อ ใช้เข้าไปก่อนลูก
มาเลยเดี๋ยวถ่ายเอางามๆหน่อยเบิ้ง เดี๋ยวจ่าย
เออได้แต่ถ่ายเองก็ได้
อ่า ไปตาไปปาตีนอีกแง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 ถ่ายวันนี้กันบ่ใช้บนไหน
นี่นี่นี่ เด้โอ้ยมึงปิ้นไปนะปิ้นน้ำมานะ
แบตกสิเบิร์ดตอนนี้ก็ถ่ายโซนตำหูนะท่านผู้ชม
ตอนนี้กำลังกำลังถ่ายอันนั้นตอนนี้นี่ตากำลังถ่ายหูปเนาะ
จะกดหรือเปล่าฮะ
ถ่ายหูป แมนก็เดี๋ยว
ตาหันมา
เพราะว่าพ่อคุณต้องถ่ายเองเพราะว่าตากล่องตากล่องค่าค่าถ่ายให้แขกผู้อื่น
โดโดออกมาโด
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งแบบตะหมอบนั่งตะหมอบ
นี่นี่
นั่งจะได้ปะ
ตำ
เอาเฮดตีตั้มมาเนี่ยเฮดตีตั้ม
อ่ะเอาเอานี่ใส่แขน
ว่านะตั้มนี่ก็ได้ตั้มนี่
เอาตามตามตามมันอาย
<laughs> มึงหลาย
<laughs> อ่ะอ่ะอ่ะจับสากอ่ะจับก่อนเขาสันเมเมบ่พามาเลยเอา
อายคนหุ่มลายมันนักนะที่ถือยังสาก
เฮ็ดจะได้เนาะ เอาตาม <laughs> เพิ่นอาย
อายคนหุ่มลาย
คนหลาย
ท่านผู้ชมคือตอนนี้อ่าก็ไม่ได้เวียกอะไรนะให้สองแม่ลูกถ่ายก็ไม่ได้เวียกอะไรมีแต่ชวนมากินนิต้าก็มีแต่กินกับกินให้เว้าก็ไม่เว้าเขาไม่เรื่องไงก็เป็นว่าคลิปนี้ก็อืมผมทดลองไงทดลองให้เขาถ่ายคลิปสองแม่ลูกเอาเป็นว่าไม่รอดท่านผู้ชมไม่ได้ไม่ผ่านมีวิธีเดียวผมต้องหาเมียใหม่คนที่เว้าเก่งเหมือนเจ๊
เจมอง
นั่น ผมต้องหาแฟนที่เว้าเก่งเหมือนเจมองนิต้าบอกเพราะว่าเขาเว้าเก่งไงอันนี้ก็ไม่เว้าอะไร <laughs> บ๊ายบายแต่ผู้ชมเขาจบชำนี้นะ